กฎหมายเกี่ยวกับการลดโลกร้อนที่ดูจะชัดเจนขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าน่าจะคลอดได้ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะดูเหมือนจะเป็นทางออกสำหรับประเทศไทยเหมือนกันที่จะมีแนวทางในการปฏิบัติที่จะชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองจะพูดคุยเรื่องนี้กันกับดร.สมเกียรติ ตั้งเกียรติวณิชประธาน TDRI นะคะอาจารย์คะ กฎหมายนี้ดูหลักการแล้วก็ดูน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับบรรดาผู้ยกร่างทั้งหลายนะครับที่ใช้ความพยายามกันเยอะพอสมควรในการทำกฎหมายยากๆฉบับนี้นะครับแล้วก็ถึงจุดก้าวหน้าที่จะเอามาใช้กันนะครับโดยขั้นตอนต่อไปก็คือการเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อเอากฎหมายนี้ให้รัฐบาลเสนอเข้าสู่สภาครับแล้วความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือเพื่อจะลดโลกร้อนนะครับก็จะเก็บเงินจากคนที่ปล่อยคาร์บอนปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนนี่แหละครับอันนี้เป็นมาตรการที่สำคัญทุกวันนี้เวลารัฐบาลบอกว่าช่วยกันลดโลกร้อนหน่อยก็ทำกันโดยสมัครใจแต่ว่าต่อไปจะเป็นไฟบังคับก็คือใครปล่อยก็จะถูกเก็บสตังค์เพราะฉะนั้นคนก็จะมีแรงจูงใจไม่ปล่อยคาร์บอนและก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะยังค่ะเงินค่ะ
แล้วก็จะเอาเงินก้อนนี้ ไปทำเป็นกองทุนช่วยให้ประชาชนปรับตัวนะครับในอนาคตกับภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือโลกร้อนได้ดีขึ้นครับ
งั้นถ้าอย่างนั้นก็ดูแล้วเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะกับการที่จะเอาเงินแล้วก็เอาไปใช้ในนโยบายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแต่นี่มัน มีข้อสังเกตอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ค่ะการเก็บเงินหรือวิธีการยังไงคะ
ครับประเด็นที่ผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับที่สำคัญเลยก็คือคนร่างกฎหมายใช้ความพยายามจะรวบรวมเครื่องมือต่างๆวิธีการต่างๆในการลดโลกร้อนนะครับเอามาใส่ในกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม
มีตั้ง3วิธีนะครับคือวิธีแรกคือการเก็บภาษีคาร์บอนเก็บภาษีคาร์บอนก็คือถ้ามีใครปล่อยคาร์บอนออกมาขนาดไหนก็คิดไปเลยว่าต่อตันจะเก็บกี่บาทนะครับซึ่งคนร่างกฎหมายก็หวังว่าจะไปใช้กับคนที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพราะฉะนั้นต่อไปไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันนะครับก็จะมีภาษีคาร์บอนติดมาด้วยเพื่อให้คนประหยัดน้ำมันกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่2ก็คือเอาระบบที่เรียกว่าซื้อขายสิทธิ์ในการปล่อยคาร์บอนมาใช้อันนี้แปลว่า
อืม
จะมีการกำหนดนะครับว่าโรงงานเช่นโรงงานอุตสาหกรรมหนักโรงงานปูนซีเมนต์โรงงานเหล็กแต่ละโรงจะปล่อยคาร์บอนได้มากหรือน้อย
อืม
ใครปล่อยคาร์บอนมากเกินไปกว่าที่กำหนดก็ต้องไปซื้อสิทธิ์ในการปล่อยมาเพิ่มจากคนอื่นซึ่งปล่อยน้อยกว่าที่ กำหนดไว้นะครับก็จะมีการซื้อขายกันวิธีแบบนี้ใช้ในสหภาพยุโรปกฎหมายไทยก็บอกว่าเอาด้วยวิธีนี้นะครับ
ค่ะ อะ ค่ะ
และวิธีที่3เป็นวิธีที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยพอสมควรคือการใช้ระบบคาร์บอนเครดิตซึ่งไม่ใช่ระบบบังคับแบบ2วิธีแรกเป็นระบบสมัครใจ
อืม ค่ะ
เช่นใครไปปลูกป่าชุมชนรักษาป่าดีๆนะครับสามารถกักเก็บคาร์บอนได้กี่ตันก็เอาสิทธิ์ตัวนี้ไปขายให้กับธุรกิจนะครับที่ สมัครใจจะลดการปล่อยคาร์บอนเพราะฉะนั้น
อืม
3 วิธีนี้อยู่ในกฎหมายไทยหมด และยังเชื่อมการทำคาร์บอนเครดิตซึ่งเป็นภาคสมัครใจให้ไปขายในตลาดคาร์บอนที่เป็นภาคบังคับได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าคิดทุกชุดคิดทุกเม็ดหวังว่าจะเอาวิธีการต่างๆช่วยลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้ครับ
อืม มีหลายๆแนวทางแบบนี้แล้วเวลาไปทำจริงๆมันจะมีปัญหาไหมคะอาจารย์
ครับก็น่าจะมีปัญหามีประเด็นพอสมควรลองมาดูต่างประเทศกันก่อนนะครับคุณพิมพ์ครับว่าต่างประเทศเขาใช้วิธีไหนกันเยอะนะครับตามภาพนี้ก็จะเห็นนะครับว่าต่างประเทศมีหลายประเทศแล้วในโลกนะครับที่คิดราคาคาร์บอนไม่ว่าจะเก็บภาษีคาร์บอนหรือว่าใช้ระบบซื้อขายสิทธิ์นะครับโดยที่ประเทศที่ใช้ระบบภาษีก็แสดงด้วยกราฟแท่งสีชมพูนะครับซึ่งก็มีภาษีตั้งแต่ถูกๆไปจนถึงแพงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับประเทศที่ใช้ระบบซื้อขายสิทธิ์แสดงด้วยแท่งสีน้ำเงินหรือแท่งสีฟ้าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ว่าข้อสังเกตก็คือประเทศเกือบทั้งหมดในโลกเวลาเขาจะคิดราคาคาร์บอนคนที่ปล่อยคาร์บอนต้องจ่ายเขาจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง
ค่ะ อืม
จะเอาภาษีก็เอาภาษีจะเอาวิธีซื้อขายสิทธิ์ก็เอาประเทศไทยเอาทั้ง2วิธี
อืม
ซึ่งค่อนข้างจะแปลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง2วิธีนี้ในทางทฤษฎีมันจะไปสู่เป้าหมายคล้ายๆกันเรียกได้ว่าใช้วิธีเดียวก็พอ
อืม
และการศึกษาทางวิชาการก็ชี้ว่าเก็บภาษีน่าจะง่ายกว่าโดยเฉพาะประเทศอย่างประเทศไทยเพราะจะไปใช้ระบบซื้อขายคาร์บอนมันต้องมีตลาดซื้อขายเหมือนกับไปสร้างตลาดหุ้นขึ้นมาอีกตลาดหนึ่งซึ่งมีความยุ่งยากเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไปลงแรงทำแบบนี้น่าจะใช้พลังงานที่มีอยู่จำกัดของคนร่างกฎหมายและต่อไปบังคับใช้กฎหมายไม่ค่อยจะถูกจุดสักเท่าไหร่ครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้ร่างกฎหมายนี้ก็ยังพอมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนนี่เราจะเปลี่ยนไปเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งอย่างที่ดรบอก
ครับยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ก็เรียกว่าร่างมาไกลพอสมควรแล้วนะครับคนที่ร่างก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนจริงๆผมก็เคยกระซิบนะครับบอกว่าควรจะเปลี่ยนไปใช้ระบบภาษีอย่างเดียวเพราะมันง่ายไม่ต้องไปสร้างตลาดใหม่แบบตลาดหุ้นขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งเพื่อมาซื้อขายคาร์บอนกันนะครับทีนี้ประเด็นที่ผมเห็นว่าอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ก็คือถ้าจะใช้2ระบบควบคู่กันทั้งภาษีคาร์บอนกับการซื้อขายสิทธิในการปล่อยคาร์บอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็แปลว่าต้องออกแรงทำ2ระบบ
อืม
ต้องไปวางโครงสร้างทั้ง2เรื่องออกมาซึ่งแต่ละเรื่องมันก็ยากโดยตัวมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
เรียกได้ว่าเราขอทำการบ้านมากขึ้น2เท่าในขณะที่เราไม่ค่อยมีแรงมากสักเท่าไหร่
ค่ะ
และทำให้เกิดปัญหานะครับว่าอาจจะต้องมีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนเช่น
อืม
ตัวภาษีนั้นเก็บกับเชื้อเพลิงฟอสซิลส่วนสิทธิในการปล่อยคาร์บอนนั้นเอาไปใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดโรงงานอุตสาหกรรมใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างน้ำมันดีเซลด้วย
อืม
ก็แปลว่าอาจจะถูกเก็บ 2 เด้ง
ต้องจ่ายค่ะ
ตัวกฎหมายเองพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเก็บ2เด้งแต่การมี2ระบบเนี่ยมันทำให้เกิดความซับซ้อนความยุ่งยากว่าจะต้องคิดยังไงเพื่อไม่ให้มันโดน2เด้งนะครับและที่สำคัญ จะเกิดปัญหาว่าราคาของคาร์บอนเช่นปล่อยคาร์บอนมาตันหนึ่ง
ค่ะ
โดยระบบภาษีถูกเก็บอัตราหนึ่งแต่ในระบบซื้อขายสิทธิ์เป็นอีกตราหนึ่งก็จะมี2ราคา
เป็นอีก อืม
ก็จะเกิดคำถามว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากันอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาครับ
อืม ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือการที่จะเอาคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่งคนไทยรู้จักกันดีและเริ่มทำกันเอาไปสู่การซื้อขายภาคบังคับเอาเรื่องสมัครใจไปซื้อขายในตลาดบังคับได้นะครับดูเจตนาก็อาจจะดีแต่มันจะมีผลข้างเคียงตามมาได้ครับอย่างแรกก็คือการที่จะมีคนเอาคาร์บอนเครดิตเข้าไปขายในตลาดซื้อขายคาร์บอนบังคับเยอะๆนั้นแน่นอนว่าคนขนไปขายเยอะราคามันก็จะตกและทำให้
อืม
โรงงานอุตสาหกรรมหนักนะครับที่อยากจะลดการปล่อยคาร์บอนมีแรงจูงใจในการลดการปล่อยคาร์บอนลดลงก็จะมีผลในทางอ้อมซึ่งอาจจะไม่ตรงกับคนที่ยกร่างกฎหมายอยากจะเห็นนะครับ
อืม
หรือถ้าอยากจะไม่ให้มีคาร์บอนเครดิตเข้าไปเยอะเกินไปก็ต้องยกมาตรฐานคาร์บอนเครดิตให้สูงขึ้นซึ่งก็แปลว่าคนที่ทำคาร์บอนเครดิตอย่างไม่ต้องมีต้นทุนสูงปัจจุบันต่อไปอาจจะทำยากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยอีกหนึ่งประเด็นครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเรามาทำหลายๆวิธีแล้วเราไม่สามารถทำได้น่ะค่ะผลที่ตามมามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนร่างกฎหมายต้องการ
ครับ
ค่ะ
ในแง่มุมหนึ่งนะครับต้องขอชื่นชมนะครับคนร่างกฎหมายว่าอยากจะหาเครื่องมือดีๆมาเตรียมไว้ก่อนแต่ผมคิดว่าเครื่องมือบางอันมันทดแทนกันได้ใช้ตัวเดียวก็พอเพราะฉะนั้นคิดดีๆตั้งแต่ต้นแล้วเลือกเอาและผมเสนอว่าให้ใช้ภาษีคาร์บอนตัวเดียวก็พอเพราะถ้าเกิดเราคิดให้ชัดมันจะปฏิบัติง่ายแล้วก็ไร้ปวดหัวครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะทำหลายวิธีพร้อมกันเอาทั้งภาษีคาร์บอนเอาทั้งซื้อขายสิทธิ์คาร์บอนนะครับมันจะเกิดปัญหาตามมาได้และที่สำคัญที่อดนึกไม่ได้เลยและหวังว่าจะไม่เป็นความจริงนะครับว่าการที่ต้องมี2ระบบเป็นเพราะว่าในหน่วยราชการไทยมี2หน่วยงานเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
แบ่งกันไปทำคนละเรื่องสุดท้ายก็ทำงานคล้ายๆกับซ้ำซ้อนกันหวังว่าคงไม่ได้เกิดด้วยสาเหตุนี้นะครับและถ้าจะกรุณานะครับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีไปจนถึงสภาทบทวนออกมาให้เหลือมาตรการหลักมาตรการเดียวก็จะเป็นประโยชน์ครับ
อืม ค่ะก็คือเป็นเรื่องของเจ้าภาพนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดจะถึงเวลาทำจริงๆแล้วจะมีทางที่จะมาบูรณาการกันทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์
บูรณาการระหว่างหน่วยราชการเป็นเรื่องปวดหัวแต่ไหนแต่ไรนะครับและภาคเอกชนที่ต้องไปติดต่อกับ2แห่ง
ค่ะ ค่ะ
เช่นมีโรงงานโรงงานหนึ่งเจอทั้ง2มาตรการ
อืม
โรงงานนั้นจะปวดหัวเพราะฉะนั้นกรุณาทำให้มันใช้ง่ายและก็บังคับใช้ได้จริงๆครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ